กรวิชญ์ ทะสา เมืองทองยูไนเต็ด ว่ากันว่านี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในเมืองไทย หากนับเฉพาะเด็กที่เกิดหลังปี 2000 เป็นต้นไป ดาวรุ่งที่หลายคนคาดหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นธีรศิลป์แดงดาคนต่อไป ซัน กรวิชญ์ ทะสา กองหน้าดาวรุ่งชาวจังหวัดขอนแก่น เริ่มเข้าสู่ถนนลูกหนังจากโครงสร้างฝึกฟุตบอลของบางกอกกลาสที่เปิดไปถึงหมู่บ้าน ก่อนที่พรสวรรค์ด้านฟุตบอลจะเป็นใบเบิกทางให้มาศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และเป็นเมืองทองที่สวมบทสิงห์ปืนไวคว้าตัวไอ้หนูรายนี้มาร่วมชายคา ดีกรีที่ผ่านมากรวิชญ์เป็นดาวซันโวรายการยามาฮ่าอาเซียนคัพรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์อาเซียนปี 2015 ยิง 3 ประตู พาทีมชาติไทยคว้าโควต้าไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2016 ยิง 4 ลูกจาก 3 นัด และช่วยทีมชาติไทยคว้าอันดับ 3 ศึกชิงเจ้าอาเซียนครั้งล่าสุดยิงไป 5 ประตู น่าเสียดายที่ชื่อหลุดทีมชาติ U16 ชุดชิงแชมป์เอเชียไปในช่วงโค้งสุดท้าย เขาเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างจะครบเครื่อง พาบอลไปกับตัวได้ดี รูปร่างและฝีเท้าถอดแบบไอดอลฟุตบอลอย่างธีรศิลป์แดงดามาไม่มีผิด เนื่องจากเมืองทองยูไนเต็ดไม่ได้ส่งทีม B เข้าร่วมแข่งขัน จึงทำให้กรวิชญ์ ทะสาลงเล่นให้กับเมืองทองชุดไทยแลนด์ยูทลีกเท่านั้น แต่เชื่อว่าหากกรวิชญ์สามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่อง เขาก็อาจจะได้รับโอกาสขึ้นชุดใหญ่แบบรุ่นพี่รายล่าสุด อย่างอนุวัฒน์เพียรแก้วก็เป็นได้
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ